คุณผู้ชมคะเรายังคงเกาะติดอิทธิพลของจีนนะคะที่ยังคงแผ่ขยายอย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดอันนี้ต้องจับตาเลยนะคะเพราะว่าประเทศฮอนดูรัสค่ะโดยประธานาธิบดีนะคะได้มีการประกาศผ่านทางทวิตเตอร์ค่ะว่าเขาเตรียมที่จะสานสัมพันธ์กับจีนซึ่งนั่นหมายความว่าอาจจะเป็นการตัดความสัมพันธ์กับไต้หวันหรือไม่ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะคะก็จะทำให้ประเทศที่สนับสนุนไต้หวันนะคะจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีถึง ยี่สิบสอง ประเทศต่อไปจะลดเหลือเพียงแค่ สิบสาม ประเทศเท่านั้นเดี๋ยวไล่เลียงให้กับคุณผู้ชมได้ฟังนะคะ
ค่ะ
เอดูอาโด เรนารัฐมนตรีต่างประเทศของฮอนดูรัสค่ะได้มีการเปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลพิจารณาทุกอย่างด้วยมุมมองในเชิงปฏิบัติแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์ที่ดีที่สุดค่ะกับประชาชนชาวฮอนดูรัสด้านกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็มีการแถลงขานรับด้วยความยินดีเลยนะคะหลังจากที่ประธานาธิบดีซิโอมารา กาสโตรของฮอนดูรัสได้มีการประกาศทางทวิตเตอร์เมื่อวันอังคารว่าฮอนดูรัสเตรียมสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับจีนแล้วก็ได้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศเริ่มขั้นตอนการรับรองสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะซึ่งความเคลื่อนไหวครั้งนี้คุณผู้ชมถือว่าเป็นสัญญาณนะคะที่เธอจะพยายามนะคะดำเนินตามแผนงานของรัฐบาลและขยายพรมแดนของประเทศอย่างเสรีทางด้านกระทรวงการต่างประเทศของจีนค่ะเขาก็มีการแถลงด้วยความยินดีบอกว่าจีนเนี่ยพร้อมพัฒนาความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือบนพื้นฐานหลักการจีนเดียวนี่นี่ใช้คำนี้เลยนะ
ค่ะ
จีนเดียวกับทุกประเทศซึ่งรวมถึงฮอนดูรัสด้วยทีนี้พอจีนออกมา action แถลงตอบรับด้วยความยินดีกับทางฮอนดูรัสในการที่จะสานความสัมพันธ์ด้านกระทรวงการต่างประเทศของไต้หวันค่ะคุณผู้ชมได้แสดงความกังวลอย่างชัดเจนเลยกับการตัดสินใจของรัฐบาลฮอนดูรัสและเรียกร้องให้พิจารณาเรื่องนี้อย่างระมัดระวังนะคะเพราะไม่อยากให้ตกเป็นกับดักหลุมพรางของจีนนักวิเคราะห์มองอย่างนี้ค่ะบอกว่าการตัดสินใจของฮอนดูรัสไม่ได้เหนือความคาดหมายเนื่องจากประธานาธิบดีนะคะเคยให้สัญญากับเรื่องนี้ในช่วงหาเสียงเลือกตั้งและเมื่อเร็วๆนี้ค่ะฮอนดูรัสก็หารือกับจีนเรื่องความช่วยเหลือทางการเงินซึ่งจีนก็อาจจะสนับสนุนกับโครงการสร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้าแห่งที่สองที่แม่น้ำปาตูกาด้วยที่ผ่านมาคือจีนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาไม่อนุญาตให้ประเทศต่างๆที่ให้การรับรองจีนดำเนินความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวันนะเพราะจีนเนี่ยถือว่าไต้หวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจีนมาตลอดและถ้าหากว่าฮอนดูรัสตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวันเลยจะทำให้เหลือเพียงแค่
อืม
สิบสาม ประเทศที่ให้การรับรองไต้หวันเป็นประเทศและมีความสัมพันธ์ทางการทูตด้วยคือลดลงจาก ยี่สิบสอง ประเทศอะค่ะณตอนที่ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเข้ารับตำแหน่งปี
ค่ะ
สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า คือประเทศที่รับรองการเป็นประเทศเอกราชของไต้หวันเนี่ยลดลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่ยิ่งแสดงให้เห็นถึงเลยนะ ว่าอิทธิพลของจีนเนี่ยแผ่ขยายมากจริงๆกับ เอ่อ นโยบายเรื่องของจีนเดียว
ก็ต้องยอมรับด้วยว่าจีนเขามีความได้เปรียบในเรื่องของเงินทุน
อืม
คือไม่ว่าจะเข้าไปผูกมิตรกับประเทศไหนเนี่ยก็จะมีเงินทุนเข้าไปลงทุนที่ประเทศนั้นเป็นจำนวนมหาศาลเลย
ค่ะ อืม